สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดวุ้นเส้นน้ำพริกผัดหมูสับกุ้งกันนะคะ เริ่มจากการเตรียมชะอมไว้ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำซอสกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการใช้น้ำพริกผัดกิมจูตำนานแซ่บ2ช้อนโต๊ะ แล้วตามด้วยน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ แล้วใส่น้ำปลาไป1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะถึง1ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกไทยป่นลงไป ตามด้วยซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะ แล้วใส่น้ำซุปหมูลงไป3ช้อนถึง4ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมกระทะสำหรับผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ตอกไข่ลงไป2ฟอง แล้วก็ขยี้ไข่ จากนั้นเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไป ผัดให้พอเข้ากัน เติมน้ำเล็กน้อย เติมน้ำมันเล็กน้อย ใส่พริกกระเทียมสับลงไป ผัดให้พอหอม แล้วเราก็ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไป ผัดให้กุ้งสุก จากนั้นก็ใส่ชะอม ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะคะ